มาถักกันต่อ อี พี ที่สามค่ะทุกคน อี พี นี้หน่อยจะพา มาถักเป็นหู ด้านล่างนะคะ คือถักไว้สำหรับปิดหูทางทางด้านล่างของเราก็คือปิดใบหูเนี่ยค่ะ เอาไว้แบบจะได้ไม่ต้องโดนลมใช่ไหมคะเวลาใส่ เดี๋ยวยังไงเราไปดูวิธีถักกันเลยนะคะ แล้วก็พับแบบนี้นะคะ ให้ตรงตรงที่เราเริ่มต้นเป็นหลักโซ่เนี่ยอยู่ตรงขอบขอบ แบบนี้นะคะ แล้วเราจะทำการ หูเขานะคะก็คือพอเราแบ่งเสร็จแล้วเราจะให้โซ่ตรง ตรงที่เราขึ้นหลักเป็นแบบโซ่เนี่ยเป็นตรงกลางนะคะ สองสี่สองสี่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามพอหลักโซ่เป็นหลักที่สี่ใช่ไหมคะ ห้าหกเจ็ด เราก็จะแทงเข็มเข้าไปตรงนี้นะคะ หลักที่สามนับมาจากหลักโซ่นะคะ ต่อเชือกเข้าไปเลย ถักโซ่สามหนึ่งสองสาม ถัก เอฟ หลักถัดไป ปลายเชือกก็เก็บไปด้วยได้เลยนะคะ ก็ถักมาจนถึงหลักที่เป็นโซ่ใช่ไหมคะ ก็เป็นหลักที่สี่ แล้วก็ถักไปอีกสามหลักนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดเจ็ดหลักพอดี สอง สอง สี่ หก เจ็ด ก็จะได้เจ็ด แถวที่สองก็ถักโซ่ขึ้นไปสาม พลิกชิ้นงานกลับนะคะ ถัก เอฟ ไปกลับไปทุกหลักนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดเจ็ดหลักเหมือนกันนะคะ สำหรับแถวที่สองกับแถวที่หนึ่ง แถวที่สามถักโซ่สาม เป็นถักโซ่สองนะคะ แล้วพลิกชิ้นงานกลับ ถัก F ลงตรงหลักถัดไป อันนี้เราจะนับเป็นหนึ่งหลักนะคะ เสร็จแล้วถัก F ไป หนึ่ง สอง สาม ถัก F ไปสามหลัก แล้วสองหลักสุดท้ายเราจะรวบเป็นหลักเดียวกันนะคะ ก็คือ ถัก A เนี่ย แบบนี้นะคะ แล้วก็รวบเป็นหลักเดียวกัน แถวที่สามเขาก็จะเหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลืออยู่ห้าหลักนะคะ แถวที่สาม แถวที่สี่สักโซ่สอง พลิกชิ้นงานกลับ ถัก F หลักถัดไป อันนี้เราจะนับเป็นหลักเดียวกันนะคะ แล้วก็ถัก F ไป หนึ่งหลัก แล้วสองหลักสุดท้ายเราจะรวบเป็นหลักเดียวกันนะคะ แบบนี้ แถวที่สี่ ก็จะเหลือสามหลักนะคะ ก็คือหนึ่ง สอง สาม แถวที่ห้านะคะ ถักโซ่สอง พลิกชิ้นงานกลับ อันนี้เราก็จะรวบหลักเลยนะคะ ถัก F ลง ตรง หลักถัดไป แล้วก็ถัก F ลง ตรงหลักถัดไปก็คือรวบ เป็นหลักเดียวกันนะคะ แบบนี้ แถวที่ห้าก็จะเหลืออยู่หนึ่งหลัก ก็จะเสร็จแล้วนะคะ สำหรับหูข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งเราก็ไปทำเหมือนกันนะคะ พอเราถักหูด้านที่สองเสร็จใช่ไหมคะ เราจะทำการเก็บขอบให้เขานะคะ ด้านที่สองเราไม่ต้องตัดไหมนะคะ พอเรารวบแบบเสร็จอย่างนี้เราก็ถักโซ่ขึ้นไปหนึ่ง เสร็จแล้วเราจะทำการเก็บนะคะ เก็บขอบเขาก็คือ ถัก X หนึ่ง สอง ก็ข้ามมาถัก X ตรงหลักนี้เลยนะคะ สองหลัก หนึ่ง สอง แล้วก็ข้ามมา F ตรงหลักที่สามเนี่ยนะคะ ถัก X สองหลัก หนึ่ง สอง แล้วก็ข้ามมา F หลักถัดไป ถัก X สองหลักเหมือนกัน ก็มาแถวสุดท้ายนะคะ ก็ถัก X สองหลัก เราจะเก็บวนรอบตัวหมวกเลยนะคะ คราวนี้ก็มาตรงถึงหลักนี้นะคะ แล้วก็ถัก X ลงไปตามหลักเลยนะคะ ทุกหลักเลยวนรอบตัวหมวกนะคะ เก็บ X ไปทุกหลักเลย แบบนี้ ถักวนมาจนถึงหูด้านนี้เลยนะคะ ไปดูต่อ อี พี ที่สี่กันนะคะ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะ มีหลายคลิป คลิปที่สี่นี่ก็จะเป็นแบบถักหูเอามาติดหมวกนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามหน่อยก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ